และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข 16 จาก
ขอเสียงปรบมือให้น้องหมายเลขสุดท้ายนะครับน้องเจแปนนะครับน้องเล็กนะครับ
เด็กหญิงนิชราเด็กหญิงนิชลีคุ้มกันค่ะหรือน้องเจแปนค่ะ
แฟนคลับล้นหลามนะครับห้องเตรียมนะครับห้องครูนวลศรีนะครับ
คุณใช้มือตบด้วยเลยพี่เชษ
มาโรงเรียนยังหลับอยู่บนหลังพ่ออยู่เลยครับเมื่อเช้านี้เพิ่งมาตื่น
กูเดินถูกเลย
สวยๆแฟน
ห้องครูดวงตาเชิญครับ
เยี่ยมมือสวยๆลูกเยี่ยมมือสวยๆนะเห็นด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีแล้วไหว้กรรมการสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ